สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้อยู่กันในเวลาประมาณตี 5:15ของเซิร์ฟ646นะครับพอดีผมตื่นสายนิดหน่อยตอนแรกจะกะตื่นมาตี 4มาสุ่มเลยไม่รู้จะทันกับคนอื่นไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมากด sonic นะครับแต่ว่าตอนนี้เรามีตั๋วดำแค่ประมาณ100ประมาณเท่าไหร่ครับ137ใบนะครับเดี๋ยวเราจะกดเพิ่มนะครับเดี๋ยวผมจะเหมาแพ็ค stand up นะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับพอดี ตอนนี้ปองเขา ยังไม่เข้าจดหมายแล้วตอนนี้ตองปกติจะแจกท้ายเดือนตอนนี้ยังไม่มาเข้าเลยเดี๋ยวผมขอเวลาสักแป๊บนะครับเดี๋ยวผมกลับมานะครับ ขอเวลาเติมปองสักแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนครับกลับมาแล้วครับเมื่อกี้ไปเติมปองมานะครับอ่ะผมได้มาประมาณ180ปองนะครับถ้าร้านขายปองอยากสปอนก็มาได้นะครับ <laughs> ไม่ติดครับโอเคครับผมแอบกดแพ็ค79ไปแล้วครับกับ109ผมวันนี้ได้มา3ใบกับอันนี้ได้เพชรมานะครับ อ่ะมาเราจะมากดแพ็คต่อครับ209เพชรไปครับ22ใบไป <sighs> โอเคครับแพ็ค349นะครับพอ33ใบครับ8ใบ เดี๋ยวพอเปล่านะครับ70แบงค์7535โอ้โห350ทุกคนจะไม่พอนะครับเราต้องกดเพิ่มอีกครับ โอ้โห ทุกคนครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมลองสุ่มก่อนดีกว่าครับเพราะว่าตอนนี้ผมมีหินปีศาจอยู่ติดลูกหนึ่งครับเผื่อเราอาจจะได้ก่อนการันตีนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้2ลูกจริงๆอ่ะผมอ่ะจะไม่จัด part 2นะครับ part 2ผมว่าจะจัดถ้าผม180ใบเนี่ยได้ในตัวส่วนของ sonic นะครับ ได้ sonic เนี่ยภายใน สัก2ลูกแหละผมได้แล้วผมจะจัดแต่ถ้าไม่ได้ผมจะไปทำการเอาโกฮิสึนะครับผมได้มีกล่องแลกโกฮิสึได้ผมจะจัดเป็นโกฮิสึนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวงบประมาณไม่น่าไหวครับผมอยากเก็บไว้ให้ในส่วนของตัวกิโลมากกว่าครับ ไปครับทุกคนพร้อมกดนะครับไป โลแรกครับ โอ้ย อะไรเนี่ยไป โอเคเอาไป ข้ามไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเสียเวลา ผมหุ้ยด็อกเตอร์ ไม่ได้วาวเลยโอเคไปต่อ หินแดงมาหน่อยสิครับหินแดงมาหน่อย เดี๋ยวผมไปเติม609เพิ่มนะครับเพื่อเอา60ใบหน่อย เอาไหนครับ สีแดง รอบนี้ผมลองผมว่าเดี๋ยวดูรอบที่50แล้วกัน มาเถอะครับมาเถอะครับ ยังไม่มาทุกคน ตอนนี้ยังไม่มีแววมันยังไม่เห็นเลยครับตอนนี้50ใบแล้วครับ จะมีโอกาสไม่โดนการันตีไหมนะ โอเคโอ้ยได้หิน sonic แล้วทุกคน ถ้าผมได้อีก2หินผมว่าผมจะจัด part 2แน่ๆครับ จัด part 2แน่บอกเลยถ้าได้หินโอเค ตอนนี้เราโอ้ยโอ้โห sonic จะมาทำไมนะครับ ทำไมไม่เป็นหินเรา ผมตอนนี้อยากได้หินนะครับตัวไม่อยากได้เลย โอ้ไม่ให้คะแนนครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมดูแป๊บการันตีอีกเท่าไหร่ การันตีมีหินพัฒนา2อันแล้วตอนนี้เราขาดอีก2ลูกก็ต้องสุ่มให้ได้อีกหินหนึ่ง แต่ถ้าอยากดีๆก็คือมา2ลูกเลยครับผมจะได้จัด part 2กับส่วนอาวุธผมว่าผมอาจจะต้องจัดรอบ2เพราะว่าตอนนี้ตัวอาวุธเรามีแค่ประมาณ10กว่าใบไม่น่าสุ่มพอ ไปครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าอีกอันจะเป็นหินปลุกตื่นหรือว่าจะเป็นหินพัฒนานะครับ โอเค ไม่มีวี่แววเลยนะครับ โอ้ ผมนี่120ใบแล้วครับ120ใบก็ยังไม่มีอะไรครับ เราต้องการหิน ตอนนี้เราขอเป็นหินปลุกตื่นได้ไหมครับจะได้จัด part 2ไปผมว่ารอบนี้มาแล้วเดี๋ยวผมขอลองกดดู cutscene หน่อยแล้วกัน ไป อุ้ยยังไม่มาอีกเหรอโอ้ลึกนะเนี่ยผมน่าจะอุ้ยเอามาครับนึกว่าไม่มาซะแล้ว อ่ะทุกคนครับไปครับไปปลด sonic กันดีกว่าครับได้ sonic แล้วครับไป ได้มา4หินพอดี มาครับ sonic โซนิกโซนิกเดี๋ยว sonic อยู่ไหน โอ้โห เดี๋ยว เริ่มนะครับผมตาฝาดไปนึงครับ sonic อ่ะนี่ไงเจอละ ไปครับเราไปหา sonic ร่าง2กันเลยครับ กด1กด2กด3กด4แล้วก็ปลุกตื่นนะครับ ชึบ มาแล้วครับ ซิง เราได้มาแล้วครับ Sonic UR ตึง โอเคครับ เดี๋ยวขั้นต่อไปเดี๋ยวผมย้ายของ speed เกลวินมาก่อนนะครับ นี่ยัดใส่ทีมหลักไปเลยครับ พึ่ง เดี๋ยวตอนนี้ทีมหลักของผมน่าจะเดี๋ยวผมจัดแล้วนะครับ ประมาณนี้น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมรอคอใหม่นะครับ ตอนนี้เราต้องใช้คอมาร์ก่อนเพราะว่าตอนช่วงเซิร์ฟเปิด ผมเจ้าของ ID เก่าเขาไม่ได้สุ่มในส่วนของตัวอย่างจักรพรรดิเด็กไว้ เดี๋ยว อัศวินจักรกลนี่โอเค เดี๋ยวผมยัดเข้า sonic เข้าสูตรมันนะครับ ในส่วนของสูตรอันนี้เดี๋ยวผมปลดช่องเพิ่มแล้วกันครับ 500เพชรใส่ไปครับ sonic เปิด แล้วก็ เดี๋ยวผมจะกดภารกิจ นี่ครับ ตอนนี้ speed เรายังเป็นเต่ากันอยู่นะครับ ผมมีเคล็ดลับเดี๋ยว เราต้อง ขอ นี่ครับ ผมมีแผนครับ เราจะกดเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้เราจะได้เดี๋ยวผมใช้เพชรไปแล้วกันครับ ได้เพชรมาเยอะ ขอใช้เปลือกหน่อยแล้วกัน นี่ครับ มาแล้ว นี่ครับ เราจะไม่เป็นเต่านะครับ เพราะว่าเรามีอันนี้ครับ บวก speed ไปอีก10ครับ ปึ้ง 30 นะครับ แล้วก็ sonic เราจะใส่ เดี๋ยวผมขอเพิ่มของ speed นะครับ นี่ครับของเกลวินครับ เซตแฟตครบเซตครับ แต่เรายังไม่ได้ขึ้นเป็นเซตไฟเกาะไฟนะครับ เพราะว่า ทรัพยากรไม่ใช่ทรัพยากรครับ เรียกว่ามันยังไม่ออกเลยครับ นี่4ดาวทุกชิ้นนะครับ ไปครับ ชุบ เราใส่ไปนะครับ ปึก อ่ะ ชื่อ แล้วก็อีกอันนะครับ นี่ของอันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ เป็นในส่วนของการ buff นะครับ การ buff ปีศาจ มาครับ speed 3ช่องครับ ปึก การ buff นี่ครับ ของเริ่มเตรียมไว้ เฟยาครับ ขโมยมาครับ นี่ครับ อีกชิ้นหนึ่ง ไม่ค่อยดีเลยมาก แต่พอได้อยู่ โอเคครับ พลัง4.5 ล้าน อ๋อ ลืมผมลืมปลด นี่ครับ ปลดโบนัสด้วยครับ เพิ่มมาอีกเกือบ700,000 การ์ด เดี๋ยวผมขออัพหน่อยแล้วกันครับ อัพดาว เดี๋ยวผมย่อยของ sonic กันนะครับ เดี๋ยวคืนค่าทั้งหมดดีกว่า ผมคิดไปคิดมาเดี๋ยวผมย่อย sonic แล้วเดี๋ยวปั้นตัวนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเอาไปเข้าศูนย์ฝึกแทนเพราะยังไงเดี๋ยวก็ได้นี่นะครับ นี้ไม่ต้องก็ได้ เพราะว่า sonic ผมไม่ได้ไปใส่เป็น support ใครอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมเอาขึ้น3ดาวนะครับ เปิดไปเลย3ดาว เอาสักเวล90แล้วกันครับ เปิดแล้วก็ตาเฉพาะแล้ว เอาเวล90เหมือนกัน ไปครับเวล90ครับ คืออัดฉีดไปครับ เปิง เดี๋ยวผมอัพแล้วกันครับ2ดาว แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของดาวไปครับน่าจะได้สัก3ดาว แล้วก็ปกติ ตอนนี้ของปีศาจมีนะครับหินนี้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ในขนาดนั้น ยังไม่ใช้ครับ แต่ว่าตอนนี้เราจะเน้นผมเน้นไปที่ตอนนี้ทำกาโร่อยู่ครับตอนนี้ผมขาดในส่วนของนี้เยอะมากเลย skill ฮีโร่เดี๋ยวอัพให้กาโร่นะต้องทำกาโร่5ดาวครับเพื่อเอา passive นี่ อุ้ยของใกล้ครบแล้วนี่นะ นี่ครับนี่ผมรอฟาร์มในกิจกรรมนี้ครับตอนนี้ของผมแบบใกล้ full มากครับแต่เดี๋ยวก่อน งั้นเดี๋ยวผมเปิดนี้ทุกคนดูแล้วกันครับไปเติมฟรีมาก่อน เราจะทำการ อันนี้นะครับเพราะว่าในชั้นที่101เนี่ยครับที่ผมรีบขึ้นมาเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ในส่วนของนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ขอจากการฟินิกแมนตรงนี้ก่อน ชึบ นี่ครับในส่วนของชั้น101ขึ้นไปนี่เราจะมีโอกาสออกในส่วนของชิปกัดแล้วก็เป็น อ้าวเปลี่ยนเป็นคริสตัลสายลุงแล้วเหรอครับอ้าว ไม่ใช่ตอนแรกเป็นนี้เหรอ คริสตัลสายลุงอ้าว โอ้ผมเข้าใจผิดทุกคนผมนึกว่าคริสตัลสายลุงอันนี้มันเป็นอันนั้น โอ้คริสตัลอันนั้นดูผิดครับผมเข้าใจผิดหมดเลย โธ่ไม่เป็นไรทุกคนไม่เป็นไร ผมเข้าใจผิดเอง โอ้เข้าใจผิดมาหันเลยทุกคน โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวปองผมขออนุญาตเวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับผมขอ ไปเติมแป๊บยัดเพิ่มแป๊บเพื่อเอาอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมน่าจะได้ตรงนี้พอดี ทุกคนรับดูนี่ผมแลกมา 2,270 ปาก ได้ตาดับมังกรมาเดี๋ยวผมเอาไปอัพตาด้วงไปเดี๋ยวขอตัดเวลาแป๊บนะครับเดี๋ยวผมกลับมาพร้อมกับ การทำให้ อันนี้ไปเติมปองเพิ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวเขายังไม่มา ขออนุญาตตัดเวลาแป๊บนึงนะครับ โอเคครับทุกคนครับผมกลับมาแล้วครับอีก13ปอง ตอนนี้เราน่าจะได้ในส่วนของปองมาประมาณ141อันครับน่าจะกดได้อีกแพ็คนะครับ ขอเลยครับขอ30ใบไม่ก็66ใบไปครับเราต้องได้ขอ66ใบครับ 30ใบอุ้ยทุกคนได้30ใบโอเคโอเค เดี๋ยวผมขอไปตรงนี้แป๊บ เราจะหากี่ใบการันตีผมขอดูเวลาขอดูแป๊บนึง ซูมเชิญ เราต้องการอีก180ครั้งผมต้องหาอีก5ใบเดี๋ยวอีก5ใบน่าจะหาจากการที่5ใบเหรอครับ5ใบเดี๋ยวข้างนอกเสียงฝนตกนะครับอาจจะเสียงรบกวนนิดหน่อยครับ อีก5ใบผมไม่มั่นใจจะหาได้จากไหนเลยเดี๋ยวผมคิดแป๊บเนาะ5ใบเนาะ ถ้าผมซื้อเดือนนี้ผมก็ซื้อไปแล้วเดี๋ยวผมอาจจะ เอาอีกแพ็คครับ ผมอาจจะต้องเอาอีกแพ็คครับแต่ว่าเดี๋ยวผมรอปองเข้าดีกว่างั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้แต่ผมก็อยากให้ได้180ในคลิปนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะนะครับ เอาเป็นว่า ตัวดำกี่ใบ ราคา32แบงค์ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เราขอสุ่มยังไม่ถึง180ใบก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวผมมาสุ่มให้ทีหลังนะครับดูว่าจะได้อะไรบ้างแต่ว่าตอนนี้มันจะเปลือง แพ็คไปหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้ตังค์ผมก็ไม่ค่อยเหลือครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะผมไม่ค่อยอยากเติมยัดแล้วเท่าไหร่ครับเดี๋ยวรอปองที่เขาแจกย้อนหลังนี่ครับ ที่สำหรับคนที่เติมเดือนแล้ว โอเคครับเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็จบแค่นี้แหละครับเราเดี๋ยวขอดู speed Sonic ครับ speed 1157ทำไมเต่าเป็นอืดขนาดนี้เดี๋ยว ผมดูแป๊บนะครับทำไมเต่ามันอืดกัน อ๋อไม่ดี1157ก็ถูกนะวะโอเคไม่น่ามีอะไรผิดหรอกแต่ว่านั่นน่ะ แค่มันอาจจะดูน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะยัด speed Sonic มาครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมขอลองไป test ในลานประลองดูครับว่า speed ตอนนี้ยังพอสู้ใครได้ไหม ชึบ ไปครับทุกคน เฟย่านี่ speed เยอะสุดในไม่ได้เยอะสุดในเซิร์ฟแต่ว่าผมสู้เขาไม่ค่อยได้เลย speed ไม่เคยสู้เขาได้เลยขอดูเรื่องนี้สู้เขาได้ยังครับ อุ้ย speed ยังสู้เขาไม่ได้เลยทุกคน หรือว่าดูสิครับเผื่อมันอาจจะเร่ง speed มาก็ได้ โอ้โห ผมยังสู้ speed เขาไม่ได้เลยทุกคน speed เขาเยอะมาก คุณนี้ โอ้คุณเฟย่าผมสู้ไม่ได้เลย เดี๋ยวผมลอง สู้กับคนอื่นก่อนก็ได้ครับ เอาเป็นใคร ชื่อภาษาจีนผมไม่ค่อยคุ้นเลย ยาคุโระ น่าจะไม่ไหวครับมีคอกิโลเดี๋ยว ผมยังไม่ได้โกคิสึเลย ผมรอสู่หาโกคิสึยังไม่ออกเลย เดโมทีพี ผมขอลองสู้กับคนนี้หน่อยแล้วกันชื่อภาษาจีน ไม่คุ้นเท่าไหร่ โอ้ speed เขามากกว่าผมทุกคนเลย speed เขาไปกันเท่าไหร่แล้วเนี่ย ผมยังอันนั้นเลยผมน่าจะอัพดาวพวกของ speed หรือว่าเขายังไม่ได้ขนาดนั้น โอ้ทุกคนเฮ้ยเอ้า ชนะเฉยเอ้า อ้าว ผมชนะเหรอผมเป็นเมื่อกี้ผม speed น้อยกว่านึกว่าจะแพ้แล้ว อ้าวอยู่ดีๆก็มาอยู่อันดับ6เฉยเดี๋ยวก็เรียนตีตบแล้วครับไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เดี๋ยวผมดูแป๊บตอนนี้มีอะไรให้หน้านี่ เทศกาลคาร์นิวัลทุกคนอย่าหาเปิดชั้นลอยนะครับทุกคนมันคริสตัลสายลุงตอนแรกผมเข้าใจผิดว่ามันเป็นนี้ อะไรนะเนี่ยเพชรสีสันคริสตัลสายลุงมันคนละอันกันผมอ่านผิด แต่ว่าอย่างน้อยก็ได้ชิ้นส่วนอุปกรณ์แต่ของก็ไม่ได้ขนาดนั้นนักดาบมาเฟียสายลับนักโทษต่อสู้นักเรียนนักบวชจำลอง เซตไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยทุกคนเซตกากมากคริสตัลสายลุงก็ แล้วแต่คนคิดแล้วกันครับแต่อย่างน้อยได้ตั๋วสะพายค่ายรบผมก็โอเคอยู่มั้ง แล้วก็ได้ตั๋วสะพายกัน ลุงนี้ผมยืนอยู่ชั้นดีกว่าเพื่อจะฟาร์มนี่ อะไรนะเป็นในส่วนของ การ์ดเทคนิคไม่ใช่พวกปืนลับแค่สีสันผมอยู่ไหนนะการ์ดรูนนี่ครับเดี๋ยวจะเอามาแลกในส่วนของดาบคมแฝกครับ ตอนนี้ผมมี53อันแล้วครับ ผมเพิ่งแลกหัวใจนั้นไปเมื่อประมาณเช้าๆนี่นะครับตอนรอเขาผมก็แอบไปแลกมาครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับขอบคุณทุกคนมากครับที่ดูจนจบครับขอบคุณมากครับ